สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิบโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยล่ะค่ะ จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้น ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
สุขประชามาร์เก็ตฉลองกรุงพร้อมเปิดแล้ววันนี้ด้วยงบก่อสร้างกว่า สามสิบ ล้านบาท ภายใต้แนวคิด เศรษฐกิจสุขประชาบนพื้นที่ หก ไร่ แบ่งเป็นร้านค้าขายของทั่วไป ร้านขายของสดและอาหารรวมกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ แผง สร้างเพื่อรองรับการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับผู้เช่าโครงการบ้านเคหะสุขประชาฉลองกรุง ตั้งเป้าให้เติบโตเป็นแหล่งเศรษฐกิจสำคัญของบ้านเคหะสุขประชาฉลองกรุง รวมถึงชุมชนโดยรอบ และติดตามความเคลื่อนไหวข่าวสารเพิ่มเติมของเคหะสุขประชาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคหะ ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช หรือ Facebook Fanpage เคหะสุขประชาค่ะ
ครับก็วันนี้นะครับทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับโดยการเคหะแห่งชาตินะครับร่วมกับบริษัทในเครือนะครับบริษัทเคหะสุขประชานะครับวันนี้เราก็มา soft opening นะครับเปิดตัวตลาดสุขประชานะครับก็เป็นไปตามแนวนโยบายของพระท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับแล้วก็ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับท่านจุติไกรฤกษ์นะครับ ที่ตั้งแต่ตอนช่วงที่เป็นโควิดนะครับเราก็มองเห็นว่าพี่น้องประชาชนน่ะประสบปัญหานะครับแล้วก็มองว่าการที่จะมีโครงการบ้านดีๆนะครับที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเนี่ยมันก็จะต้องเป็นลักษณะที่เป็นบ้านเช่าพร้อมอาชีพด้วยนะครับก็จะเห็นว่าตัวบ้านเช่าตัวบ้านสุขประชาเนี่ยเราก็ได้บรรจุคนเข้ามาอยู่แล้วนะครับวันนี้ก็จะเริ่มนะครับจะทำเรื่องของเศรษฐกิจสุขประชานะครับแล้วก็เป็นพื้นที่นำร่องที่ฉลองกรุงก็เป็นเรื่องของตลาดนะครับวันนี้ก็ได้เชิญพี่น้องนะครับที่อยู่ในบริเวณรอบข้างนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ฉลองกรุงนะครับแล้วก็ผู้ที่พักอาศัยอยู่นะครับที่ประสบปัญหาไม่มีอาชีพนะครับเราก็มาฝึกอบรมนะครับโดยบริษัทในเครือเรานะครับเคหะสุขประชาจำกัดมหาชนนะครับแล้วก็ได้มี แผงร้านค้านะครับให้กับพี่น้องประชาชนก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะครับแล้วก็คาดหวังว่าถ้าเกิดโครงการนี้สำเร็จนะครับเราสามารถขยายผลไปยังภูมิภาคได้นะครับก็จะมีพื้นที่ลักษณะแบบนี้อีกนะครับแล้วก็รวมถึงอาชีพอื่นๆจะเป็นอาชีพเกษตรแบบกสิกรรมแล้วก็เกษตรแบบปศุสัตว์ต่อไปด้วยครับ ก็ทุกคนที่มาอยู่ก็ขอบคุณนะครับท่านนายกขอบคุณทางเคหะนะครับขอบคุณทางบริษัทเคหะสุประชานะครับที่ทำโครงการดีๆอย่างนี้ขึ้นนะครับเราก็ตอนนี้ก็พยายามเร่งนะครับที่จะดำเนินการตามกฎหมายนะครับเนื่องจากว่าการที่จะพัฒนาบ้านสำหรับผู้มีรายได้น้อยเนี่ยนะครับทางกฎหมายพรบร่วมทุนกำหนดไว้ว่าต้องเป็น พี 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 นะครับอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สภาพัฒน์ให้เราทำนำร่องนะครับจากนี้ก็จะนำผลที่ดำเนินการในโครงการนำร่องนี้นะครับได้รายงานให้ทางสภาพัฒน์ทราบนะครับแล้วก็จะเร่งขับเคลื่อนนะครับกระบวนการ พี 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 นะครับเพื่อที่จะขยายผลนะครับไปในภูมิภาคต่อไปด้วยครับครับก็จะ นำเอาถอดบทเรียนนะครับมาจากการพัฒนาตลาดของการเคหะที่ผ่านมานะครับเราก็จะเน้นย้ำเรื่องหนึ่งต้องปลอดภัยสะอาดนะครับแล้วก็ต้องไม่ติดปัญหาเรื่องของโควิดนะครับสองก็ตอนนี้ก็จะเร่งดูเรื่องของแมลงวันนะครับเรื่องของการจัดการขยะเรื่องของการคัดแยกขยะนะครับก็จะเป็นรูปแบบของตลาดสมัยใหม่นะครับที่จะเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนได้เข้ามาจับจ่ายใช้สอยครับก็แผงวันละหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับก็จะลองลองดูก่อนนะครับทุกอย่างเป็นจุดเริ่มต้นหมดเลยนะครับก็จะเห็นว่าหลายๆบูธนะครับที่พี่น้องมาก็ไม่ได้มีอาชีพที่ทำเรื่องของตลาดไม่ได้มีอาชีพทำอาหารนะครับเราก็มีส่วนของบริษัทเคหะสุประชาจำกัดมหาชนนะครับจะมีส่วนอบรมนะครับในการที่จะพัฒนาอาชีพให้กับเขาด้วยนะครับส่วนบางคนที่มีอาชีพอยู่แล้วนะครับแล้วก็ มาได้สิทธิ์ในบ้านเช่านะครับก็เอาอาชีพเดิมนี่แหละครับมา จำหน่ายในตลาดครับก็จริงๆแล้วตัว ตลาดสุประชานะครับจริงเป้าหมายที่เราตั้งไว้ก็คือจะให้คนที่พักอาศัยอยู่ในโครงการนะครับได้มีอาชีพนะครับแต่ในขณะเดียวกันก็เชิญชวนพี่น้องนะครับที่อยู่รอบข้างนะครับ ของทางเคหะฉลองกรุงเนี่ยนะครับก็ได้มีโอกาสเข้ามาเปิดบูธขายอาหารด้วยนะครับเราก็จะสนับสนุนทั้งคนที่พักอาศัยอยู่ในโครงการแล้วก็พี่น้องที่อยู่รอบข้างด้วยครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทางท่านนายกรัฐมนตรีให้ความสำคัญนะครับในเรื่องของการพัฒนาอาชีพในช่วงที่พี่น้องต้องประสบปัญหาหลังจากโควิดครับเนื่องจากที่นำเรียนเมื่อกี้ว่ามันเป็น พี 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 นะครับตอนนี้เราก็ทำนำร่องนะครับก็จะไปที่อยุธยาวังน้อยนะครับไปที่ธรรมศาลานครปฐมนะครับแล้วก็ไปที่ ลำลูกกาคลองสิบสองปทุมธานีครับหลังจากสามโครงการนี้ทำนำร่อง เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีอีกสิบโครงการก็จะกระจายไปทั้ง เชียงใหม่แม่ฮ่องสอนนะครับสระบุรีนะครับ ในพื้นที่ภาคอีสานด้วยนะครับผมจำไม่ได้อีกประมาณสิบโครงนะครับแล้วเราก็จะมี อีกยี่สิบสองพื้นที่นะครับที่เตรียมจะทำ พี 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 ต่อนะในขณะเดียวกันก็ ตามที่เราได้รายงานทาง คณะรัฐมนตรีไปนะครับว่าเราจะส่งมอบ ปีละ สองพัน สองหมื่น หน่วยนะครับตอนนี้ก็ประสบปัญหาว่าที่ดินเรามีไม่พอนะครับก็ได้พยายามที่จะไปหาหน่วยงานนะครับที่มีที่ดินเป็นของตัวเองเนี่ยที่จะไปดำเนินการเช่านะครับเพื่อที่จะมาพัฒนาโครงการต่อนะครับก็ทราบว่าตอนนี้มันมีอยู่ประมาณสิบเอ็ดหน่วยงานที่มี พื้นที่เป็นของตัวเอง เช่นกรมธนารักษ์นะครับที่ราชพัสดุนะครับ หรือว่าองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้นะครับการรถไฟแห่งประเทศไทย การรถไฟฟ้ามหานครนะครับ หรือว่ากรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการนะครับ เราก็จะพยายามไปติดต่อนะครับ เพื่อที่จะนำเอาที่ดินที่เขามีอยู่นะครับ มาขอเช่าระยะยาวนะครับ เพื่อลดต้นทุนเรื่องของการก่อสร้างก็คือที่ดินที่เป็นองค์ประกอบสำคัญในการพัฒนาบ้านเช่านะครับ ก็จะมาเร่งดำเนินการครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรสครบทุกเรื่องจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM Update เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ